โดนหางแน่นอน ไม่หางก็ ท้อง อ่ะอยู่กับ Day 360นะครับกับเทพาบ่อไพลอต ตอนนี้ต้องแบ่งอัพ2ที่เนาะ ทั้งในแอปแดงทั้งในแอป TK สำหรับคนที่แบบติดตามชม อยากให้ดู power lift คันครับแรงสปริงตัวกลับคัน สูง อันนี้เอานิ้วกด spool ไว้นะครับไม่ได้ปิดเบรกหมดเพราะว่าตัวเบ็ดอ่อนครับตัวเบ็ดไม่ค่อยแข็ง ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเบ็ดเสียวจริงๆเลยเสียว หมด spool ต้องรีบปั่นก่อน ลิฟต์คันดีนะครับลิฟต์คันสูงไม่ติดข้างก็ติดหางอะ ลอยมาแบบนั้น อันนี้ได้ลิฟต์คันล้วนๆเลยนะครับที่หลังไม่ใช่เบรกลอก เบรกลอกช่วยพยุงไว้หน่อยเดียวเองครับ เพราะว่าไม่ได้ปิดหมด เบรกไม่ได้กระเด้านะครับ ปลาไม่ได้เข้าเต็มปากแล้วเทพาเขาเป็นปลาที่ ถึงเข้าเต็มปากก็ว่ายสะบัดสะบัดอยู่แล้วครับ ข้างตัว ลอยข้างมาอย่างนั้นปั๊มกลับเลยดีกว่า Day 360เป็นคันที่ออกมาขายตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ2023ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ยังไม่เข้าไทยนะครับแต่ 7C บอกแล้วว่าจะเอาเข้าไทยตอนสิ้นปีนี้ ส่วนเจ้าคันนี้ผมซื้อมาใช้ตั้งแต่ พฤษภาปีที่แล้ว ก็ซื้อ12 25มานะแล้วก็ซื้อ10 16 30มองข้าม12 20ที่เป็นเวทโปรดไปแล้วก็สุดท้ายก็ต้องกลับไปตามหาที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไม่เจอสุดท้ายไม่ได้ที่โตเกียวครับหาทั่วโอซาก้าแล้วหมด ถามร้านใกล้ๆบ้านที่โอซาก้าก็บอกว่าหมด เป็นเวทที่กำลังมันสุดแล้วครับ ไม่รังแกปลาเกินไปแล้วก็ ไม่นิ่มเกินไป ไกด์เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับวงในเป็นซิกของฟูจิ reel seat ก็เป็นฟูจิ ออกแบบร่วมกันกับเมเจอร์คาร์ฟส่วนด้ามเนี่ยเป็น EVA เนาะ ประกบอยู่กับหลง DBC โอ้วันนี้ไม่ได้ผ้าบัฟมาด้วย เห็นครึมๆคาดว่าจะครึมทั้งวันแต่สุดท้ายไม่ฮะแดดออก ช่วงนี้ก็ เด็กบ่อคนเก่ากลับมาประจำการแล้วนะครับใครที่ คิดถึงไพลอตก็ตามมาได้ครับ อย่างน้อยเจอปลาเคี้ยวๆไม่กิน ยังได้ยิงจุดโทษโหหาง ไม่ได้แล้วหางต้องรีบปั๊ม เตรียมได้เลยโด่ง งั้นเดี๋ยวไปอีกไกล ก็งัดกันขนาดนี้ งัดกันขนาดนี้โอเคไหมล่ะครับ ก็ตามนี้นะครับอันนี้อัพลงใน TikTok ให้แล้วเจอกันคลิปเทสคันหน้าคันอะไรแล้วค่อยเจอกันครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ